โอเคค่ะ
ไอ้เหี้ยมึงดูไอ้นัท
ทำไมคะทำไมล่ะทำไมล่ะคะ
ต้องตามต้องตามไปต้องตามไป
อ้าว
เอ้ยเต็ม พี่ว่ามันน่าสงสัยนะ
ฮะ ใช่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 แม่งใส่หน้ากากฆาตกรมาซะด้วย
เออดีไม่ใช่ว่าสุภาพสตรีต้องมาก่อนเลย
เอเอสแม่มึงเหรอไอ้สัตว์เอเอสแม่มึงเหี้ย
ไอ้แนว
เอสพ่อมึงไงสัตว์ฮะ หยุดเลย
ไม่นัด แม่มึงไอ้กูชอบไอ้เหี้ย
หยุดเลยไอ้เหี้ยน้องไอ้เหี้ยน้องลินนี่สัตว์หยุดเลย ตุ๊ดแม่มึงอะ
แม่มึง ไอ้บวชมันติ๊กเดี๋ยวนี้
กระเทยพ่อมึงอะ มึงสิกระเทย
กระต่อยกระต่อย
กูไม่ใช่กระเทยมึงสิกระเทย
อ่านเลยตัวเองก็เวทมึงอ่ะ
<laughs>
ไอ้ยังไม่ได้เป็นนะ
ว่าแล้วว่าแล้ว มึงรู้แล้วใครเป็นอ่ะ
มาแล้วหนีหนีแล้ว
รู้แล้วใครเป็นอ่ะ
หนี ไม่ไม่
ติมโหวต
ไม่
ติมโหวตถูกด้วย
ไม่ไม่ไม่
คุยมึงตามมาทำไมเนี่ย
<laughs> ไม่ไม่
เหี้ยสีส้ม
ไม่ได้เป็น
สีดำสีดำเดินสวนสีดำเป็น
ตอแหล
ไม่
สีดำไม่ยอมมาทำไอ้นี่
นี่
นินจา
นารุตูด
ไอ้เบส ไอ้เบสมันพูดภาษาผู้หญิงนี่เอาแอปแบ๊วหน่อยดิ
โยเรโยเร
สวัสดีค่ะพี่เจษค่ะ
ไอ้เหี้ยกูขำว่า ไอ้เหี้ย
เอา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไอ้เหี้ยกระเทยควาย
ใครแม่
เลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสีดำมุดท่อมาสีดำมุดท่อมาสีดำมุดท่อ
มุดท่อบ้านมึงไหมเหี้ยกูซ่อมท่อ
สีดำมุดท่อมาสีดำมุดท่อมาเชี่ยตกใจเลยดีนะกูพอดีเออ
สีดำมุดท่อดำมุดท่อ
เย่
สีดำ
บาย
เอ้า
นี่ไอ้เหี้ยไม่ต้องฆ่าใครสัตว์
เฮ้ยพี่ทำไมใส่หมวกคนเดียวแล้ว
เฮ้ทำไรอ่ะ
ทำท่อทำท่อทำท่อ
ไม่
มุดท่อเข้าบ้านกับเบส
ไม่นะคะเธอ
กูเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เธออุ้ย
เหี้ยเกลียดเสียงว่ะกูไปได้เหี้ยกูอยากอยู่กับพวกมึง
เจอเราเขาด้วย เราเขาด้วย
แล้วก็ด้วย ไปเลย
ไอ้เหี้ย
ล็อกด้วยสัตว์
ไอ้ห่า
รอกูด้วยสัตว์
ต้องจุกหลังกู ไอ้เหี้ยต้องจุก
แมวคงเป็น
ก็กูบอกให้รอมึงก็ไม่รอกูฆ่าแม่งเลย
ชมพูอ่อนชมพู
ไอ้เหี้ยมันจุกหลังกู
<laughs> ก็กูบอกให้รอแม่งไม่รอไอ้สัตว์
ไอ้เวไม่ทำแต่คนเดียวไอ้เหี้ยกระจอก
อิว
อ้าว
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 ทำไมเป็นงั้น
เฮ้ยกูไอ้เหี้ยกูนะเฉย
ไม่พอ
ทำลาย
กูคืออัศวินการ ฉันคือความมืด ฉันคือแสงสว่าง ฉันจะปกป้องประเทศของฉัน
โอเคแบทแมนเป็น
อ้าวไอ้เหี้ย โอ้ยแสบตา
ถ้าไม่ชอบแบทแมน
ไอ้เชี่ยนี่
ใครเป็นตอนนี้
ด้วยกู
ใครเป็นเหรอ
กูเสียเก็บวินัทอ่ะไอ้เบสบอลวินัท
จง
เกลียดแต่เขาไอ้เหี้ย
ทำไม
ไม่ใช่
ถ้าจะบอกลงทันเจ้าแบทแมน
หนูน่ารักอ่ะก็หนูน่ารัก
โบไอเบสแม่งเลย
โอเค
เอาออกไว้ไอเบสออกไว้ออกไว้เว้นเฮ้ยทำเสียง อัศวินการใหม่
ว้ายชิบหายแล้วว้าย
กูคือเป็น
ว้ายชิบหายแล้ว
ฉันจะปกป้องเธอ
เฮ้ย
ว้าย
อยู่ด้วยกันไม่ได้เป็น
ไปเลย
ไม่ได้เป็น
ไป
ไม่ได้เป็น
ไปเลยไปไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยสีดำเป็น
ไป
เอาก็หมดเฉยเลยเนี่ยผมไม่เจอ
เฮ้ย ชิบหายแล้วไปซ่อมไฟก่อน
อ่ะกูบอกแล้วกูไม่ชอบแบทแมน
<laughs>